สวัสดีครับ ผม Waruntorn Sirikrajai นะครับ คลิปวิดีโอนี้ครับก็จะมาแสดงการทำงานในระบบของที่ทำการประเมิน Assessment นะครับ ตามมาตรฐานของ ISO IEC สองเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ในส่วนการบริหารโครงการนะครับ หรือ Project Management นะครับ โดยที่ในคลิปนี้ก็จะเป็นการแสดงโปรแกรมของลำดับของการทำงานนะครับ ก็จะเป็นการคลิกการทำงานแบบเร็วๆนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ เริ่มต้นจากตัวที่เรามีการรัน Web Application นะครับแล้วก็มีการกรอกอีเมลเพื่อทำการรับข้อมูลในการ report ที่ผ่านการ assessment แล้วนะครับกรอกข้อมูลในเรื่องของโปรเจกต์นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลเล็กน้อยนะครับ อย่างเช่นว่า project name description วันที่ start วันที่จบโปรเจกต์นะครับ แล้วก็มีตัวของ assessment agreement นะครับ หลักๆว่าเราจะคุณจะต้องดำเนินการอย่างไรเป็นการยอมรับก่อนนะครับ โอเคครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการ เมื่อเมื่อก็เริ่มการ start การทำ assessment นะครับ เมื่อก็ผ่านหน้าเว็บตามหัวข้อ เดี๋ยวหัวข้อเนี่ยก็จะมีการ discussion กันอีกทีหนึ่งว่าจะต้องมีการ revise คำถามเหล่านั้นอย่างไรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็หลังจากที่ตอบครบทุกข้อแล้วเนี่ยครับก็จะระบบเองนะครับ ก็จะทำการแปลงคำตอบนั้นนะครับเป็น JSON นะครับ แล้วก็นะครับ แปลงข้อมูลตัวนั้นเป็น JSON นะครับ แล้วก็อันนี้ขออนุญาตนะครับ แล้วก็มีการทำการ replace จาก JSON ข้อมูล JSON นะครับไปเป็นตัวของ replace token นะครับใน CPN file นะครับ ที่เรามีการ duplicate จาก template นะเป็นตามแต่ละโปรเจกต์นะครับ หลังจากนั้นก็เมื่อทานค่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการระบบก็จะทำงาน create task ของ Windows Windows Task Scheduler นะครับ เพื่อทำการจัดการ handle queue ก็คือจะได้แยกข้อมูล section ออกจากกันในการที่ผู้ใช้งานเนี่ยก็ทำการตอบข้อมูลผ่านเว็บไปก็คือรองรับการทำงานแบบหลายๆคนพร้อมกันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตัวของ Windows Task Scheduler เนี่ยก็จะไปเรียกเอ่อ Robotframework นะครับ เพื่อจะทำการ start ตัวของ CPN นะครับ เพื่อทำการ Simulation Data นะครับ หลังจากที่ Simulation Data เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะต้องมีการ extraction data หรือ transform จากค่าที่ Simulation result ออกเป็น report หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการส่ง report ไปกับทางเมลให้กับลูกค้าในรูปแบบของ html นะครับ อืม ครับอ่าเราเรามาเริ่มการ จำลองหรือว่าการทำงานเลยนะครับ ก็ขั้นแรกก็ไป Start Server ก่อนนะครับ ตัวของระบบนะครับก็จะสร้างด้วย Python ที่เป็น Django framework นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกนะครับที่มีการทำงานก็จะอธิบายในส่วนหลักๆว่าระบบทำอะไรเป็น Self Assessment Platform นะครับก็ถ้าเกิดเริ่มนะครับ แล้วก็มีการมากรอกอีเมลตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว Start Assessment ในการ Start Assessment นะครับ ก็จะมีข้อมูล information ว่าอันนี้ถ้าเกิดว่า อ๋อ ยังไม่มีการ verify อีเมล นะครับ ก็จะต้องไป verify ก่อนนะครับถ้าเกิด verify แล้วก็สามารถทำการ start ข้อมูลได้เลยนะครับ ก็จะลอง test ข้อมูลนะครับ ก็ใส่ข้อมูลคร่าวๆนะครับ ครับดังนั้นก็คือตรงนี้ในส่วนของ agreement ที่ต้องยอมรับนะครับ จากนั้นก็เริ่มการ start นะครับ โดยมีการ start นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ก่อนที่จะไปเริ่มตัวของ แต่ละ พี เอ็ม นะครับ แต่ละ process area นะก็จะมีคำถามเกี่ยวกับตัว product ของ Project Plan ก่อนนะครับ แล้วก็มีการตอบไป ในกรณีผมจะยกตัวอย่างเป็นข้อมูลที่แบบ มีเอกสาร evidence ตรวจสอบแล้วถูกต้องทั้งหมดนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เมื่อมีการทำแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเอ่อระบบจะมีการแสดง progress นะครับ เพื่อ แสดงสถานะของการทำนะครับว่ามีการคลิกไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์ก็จะตอบคำถามเสร็จนะครับ อันนี้คือถือว่าเป็นชุดของหนึ่งคำถามนะครับ เมื่อมีการครบในหน้าเนี่ยในในหน้าจอเนี่ยปุ่มของ ปุ่ม next เนี่ยถึงจะสามารถคลิกได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ process area ที่เป็น พี เอ็ม หนึ่ง นะครับ Project Planning นะครับ เราก็ตอบคำถามว่าอ่าเขาสำรวจตัวเองนะครับ อันนี้ขอคลิกไปเร็วๆไปก่อน อันนี้ ถือว่าครบไปก่อนแล้วกันนะครับ พี เอ็ม หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า นะครับ พี เอ็ม สิบ สิบเอ็ด ก็จะมีสองข้อนะครับ สิบสอง สิบสาม นะครับ สิบสี่ สิบห้า นะครับ แล้วก็ คลิก next นะครับ ตอนนี้ก็ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ส่วน พี เอ็ม สอง นะครับ เป็นเรื่องของ Project Plan Execution นะครับ ก็ นี้ก็แต่ละหัวข้อก็จะมีเยอะหน่อย ไปนะครับเป็น พี เอ็ม สาม เรื่องของ Project Assessment and Control นะครับ ก็จะถามในหัวข้อ พี เอ็ม สามจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็จะจำลองไปก่อนนะครับ ถัดมานะครับ ก่อนที่จะไปสิ้นสุดของ พี เอ็ม สี่ ที่เป็น Project Closure นะครับ มันจะมีในเรื่องของส่วน เอส ดับเบิลยู พี หรือ Software Pro Software Software Work Product นะครับ ก็จะต้องตอบคำถามเหล่านี้ว่า เป็นไปตามนั้นหรือเปล่า เช่นว่ามีการเก็บ requirement spec ไหม มี system design หรือเปล่า มีซอฟต์แวร์ที่จะส่งมอบไหมนะครับ มี test case test report manual หรือว่าการทำจะทำเรื่องของ software configuration นะครับ ถัดมาใน bullet สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ project closure ก็ทำการตอบนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปกด submit นะครับ ก็ progress ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละปุ่ม submit ก็จะ enable ขึ้นมาให้ทำการ test ทีนี้เราจะเช็คในเรื่องของ Windows Scheduler ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการ refresh นะครับ อ่ะ ข้อมูล refresh เนี่ย ผมจะสร้าง task number นะครับ ที่เป็น task name เนี่ยนะครับ เป็นคำว่า auto run นะครับ ตัวนี้ก็คือจะไม่มีนะครับ เราหลังจากที่เรากดปุ่ม submit เราจะมา refresh ดูอีกทีว่ามันถูกสร้างนะครับ ก็ submit ครับ คราวนี้ submit นะครับ โอเค แล้วก็ refresh นะครับ ก็อันนี้ก็จะถูกจะ job ตัวนี้ก็จะถูกสร้างแล้วก็ถูก running เข้ามานะครับ ก็จะเริ่มรันแล้ว นะครับ ก็ ตัวของ Windows Scheduler นะครับ ก็จะไปเรียกตัวของ Robotframework เข้ามานะครับ ครับก็ครั้งแรกนะครับ ก็ต้องไปโหลดโปรเจกต์ก่อนนะครับ โดยที่ มีการ copy data มาจาก template นะครับ แล้วก็มีการ rename นะครับ เป็น project ไอ ดี ต่อท้ายนะครับ อยู่ใน working folder นะครับ แล้วก็ ตัว ของไอ เอ่อ CPN IDE ก็จะมีการดาวน์โหลด เอ่อ มีการ validation ในขณะที่โหลดโปรเจกต์นะครับ อ่า เนื่องจาก เป็นการอัดวิดีโอด้วยนะครับ ก็จะ ตัวของ CPN IDE ตัวนี้ก็จะทำงานช้าลงกว่าปกติเล็กน้อยนะครับ ก็ต้องเพิ่มเวลาในการทำ Robotframework เข้าไปนะครับ เพื่อให้ Object ต่างๆ มีการ display ขึ้นมาก่อน นะครับ หลังจาก display เสร็จนะครับก็เราจะไปกด start เพื่อทำการ simulation นะครับ ก็จะมีการหน่วงเวลาอยู่บ้างนะครับ ครับ อันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ สาเหตุที่ต้องทำเรื่องของ Windows Task Scheduler นะครับ ก็คือเราจะต้องมีการแยก section ของการทำงานนะครับ ออกจากเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ให้ตัวของ Windows Scheduler มีการทำการจัดจัดคิวนะครับ ในการที่จะ processing คือในกรณีนี้เว็บเนี่ยก็อาจจะทำงานมาได้รับมาได้เรื่อยๆ แล้วก็มีการมาสร้างคิวนะครับ แจงเวลานะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการซับซ้อนกันอันนี้ก็ CPN ก็จะเริ่ม initialize นะครับตัว simulation mode ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ระบบก็จะต้องมาตัว auto เนี่ยก็จะต้องมาเปลี่ยน step ในงาน เราจะเลือก run เป็นแบบว่า multi step นะครับ ตอนนี้ step อาจจะมีประมาณ หกสิบ กว่านะครับ ฉะนั้นเราก็เลือกไล่ก็มาใส่ตัวเลขต่อท้ายไปนะครับว่าเราต้อง run ไปกี่ step นะครับตอนนี้ผมใส่ไปห้าร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการกด run นะครับ เราก็จะคลิก run แล้วครับ จากนั้นนะครับก็เพื่อมีการลดทรัพยากรนะครับ เราก็ทำการ stop simulation แล้วก็ทำการ queue process นะครับ แล้วก็ตัว อาร์ พี เอ เนี่ยก็จะส่งข้อมูลกลับไปนะครับ เพื่อให้ทำการ transform data ที่เป็นรูปของแบบ CPN นะครับ นะครับ อันนี้ก็ระบบก็จะทำงานมีการเอาสกอร์ออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีการส่งเมลไปนะครับ ก็อันนี้ก็ส่งเมลไปเรียบร้อยนะครับของโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปเช็คที่เมลกัน ก่อนที่จะเช็คเมลนะครับ เราไปดูว่า Windows Task Scheduler นี่มีการ queue process นะครับ ตัวนี้นะครับที่เมื่อกี้ค้างอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ถ้าเกิด refresh ก็จะถูก queue หายไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็ไปตรวจสอบเมลนะครับ เมลก็ได้รับมานะครับ ก็ทำการดู ตัวนี้จากตัวอย่างนะครับก็จะเป็นตอบ Y ทั้งหมด ตอบ yes ทั้งหมดก็จะมี report ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ในวิดีโอก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ